ตั้งกายให้ตรง ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวของตัวเป็นที่พึ่งของตน หายใจเข้าหายใจออก จนเกิดความรู้สึก สบาย ลองนั่งอย่างไร หายใจอย่างไรจึงรู้สึกสบาย รู้สึก ลมหายใจ ในทุกส่วนของร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะ ลงไปถึงเท้า สำรวจกาย ดูกาย นี่เป็นธรรมชาติ ส่วนที่ นักภาวนา ต้องกำหนดรู้ ในเบื้องต้นนะสักแต่ว่ารู้ ความรู้สึก ในส่วนต่างๆของร่างกายพร้อมกับลมหายใจ แล้วชำระ ความพอใจ และความไม่พอใจ ในโลก เสียได้ โลก คือทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไม่ใช่ งานปัจจุบันไม่ใช่หน้าที่ปัจจุบัน สัญญาความจำ เกี่ยวกับสิ่งที่ ผ่านไปแล้ว จินตนาความคิด ความคาดหวัง คาดหมาย เกี่ยวกับอนาคต นี่คือโลก นี่คือโลกที่ปรากฏอยู่ในใจ ในระหว่างการปฏิบัติ เราต้องละ ต้องเสียสละความพอใจ ความเพลิดเพลิน ในสิ่งเหล่านั้น มีความไม่พอใจ กับสถานที่ ไม่พอใจ กับบุคคล ไม่พอใจ กับสิ่งแวดล้อมดินฟ้าอากาศ ไม่พอใจกับตัวเอง ความไม่พอใจนั้น จะขัดขวาง จะเป็นอุปสรรค กีดกั้นไม่ให้จิตใจเราเข้าถึงความสงบ นั้นอย่าให้จิตใจเราไปสนใจใน สิ่งที่ทำให้เกิดความพอใจ สิ่งที่ทำให้เกิดความไม่พอใจ แต่ให้สังเกตตัวความพอใจ ตัวความไม่พอใจ ว่าเป็นอุปสรรค เป็นสิ่งที่นักภาวนา จำเป็นต้องชนะให้ได้ ถึงแม้ว่าเรารู้สึกว่าเรามีเหตุผล ที่จะพอใจ มีเหตุผลที่จะไม่พอใจ สิ่งนั้นไม่ถูกจริง สิ่งนั้น ไม่ใช่จริง เราไม่คิดปรุงแต่งแบบนั้น เราถอยออกมาเห็นตัวความรู้สึกว่าไม่พอใจ และเป็น สิ่งที่ ควรแก้ไข การภาวนา ช่วยให้เราเห็น ช่วยให้เราเข้าใจ ในธรรมชาติของตนทุกระดับ ตั้งแต่ เริ่มภาวนาใหม่ๆอย่างน้อยที่สุดเราก็ได้ ตระหนักถึงความเป็นลิงของจิตใจ แต่ก่อนเราไม่ค่อยจะ รู้สึกเท่าไหร่ แต่พอเราให้ จิตใจ ทำงาน ให้จิตใจอยู่ในโอวาท มันก็ดื้อรั้น ไม่ค่อยจะยอม การที่เห็น สภาวะจิตเช่นนี้ก็เรียกว่าได้ปัญญา ได้ปัญญาแล้ว ได้รู้ว่าจิตใจที่ ยังขาดการฝึกอบรมเป็นอย่างไร มันทำให้เรามีกำลังใจ ที่จะฝึกที่จะอบรม ที่จะได้หลุดพ้นจากภาวะเช่นนั้น แต่เราไม่ได้บังคับจิตใจ แต่เรา น้อมจิตใจไปสู่ ลมหายใจ น้อมจิตใจด้วย ความซาบซึ้ง ในคุณค่าของการภาวนา ด้วยความ ตระหนักชัดในความ อันตราย พิษภัยของการไม่ฝึกอบรมจิตใจของตน เมื่อจิตใจรู้สึกพอใจ สบาย มีความสดชื่นอยู่ในปัจจุบัน พอสมควร เราก็เลือก จุดที่ ลม หายใจปรากฏ ชัดที่สุด ที่เรารู้สึกชอบที่สุดสบายที่สุด ถนัดที่สุด และเรากำหนดตรงจุดนั้น และไม่ทิ้งจุดนั้นเลย แม้แต่วินาทีเดียว นี่คือ กรรมฐานฐานของการงาน เราต้องฉลาดด้วย อดทนด้วย ใจเย็นด้วย มุ่งมั่นด้วย ถ้าเราต้องการให้จิตอยู่ใจอยู่ตรงนั้น อย่างต่อเนื่องจนเกิดสมาธิ เกิดความแน่วแน่ ความสว่างไสว แต่ละคนควรจะรู้ จุดอ่อนของตัวเองสิ่งที่ มักจะเป็นปัญหาชอบเป็นปัญหาบ่อยๆ ถ้าเราเคยมีปัญหากับความ ง่วงเหงาหานอน เราต้องเตรียม อาวุธ เตรียมป้องกันอันตราย ระมัดระวัง ถ้าเกิดเริ่มมีอาการ ของความเคลิบเคลิ้ม การกำหนดลมหายใจ เริ่มขาดความคมชัดเริ่มเบลอเบลอ นี่เป็นสัญญาณเตือนภัย ต้องรีบแก้ไข นั่งตรงๆถ้าเป็นมากก็ลืมตา ถ้าอยู่กับลมหายใจ ทำให้ความ ง่วงเพิ่มมากขึ้น ก็พักจากลมหายใจ สักระยะหนึ่ง นึกถึงสิ่งที่ทำให้จิตใจมีกำลัง จะเป็นคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งที่เราเคยได้สัมผัสผู้ที่เราเคยได้ เข้าใกล้ ผู้ที่เข้าใกล้แล้ว รู้สึก มีศรัทธา สิ่งที่เข้าใกล้แล้วมีกำลัง เอาสัญญา นั้นมาระลึก อยู่ในปัจจุบัน เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า พอได้ผลแล้ว กลับไปกำหนดลมหายใจ อีกครั้งหนึ่ง นี่เราต้อง <coughs> ใช้ปัญญาของเราอย่างนี้ บางครั้งเพียงแค่ ตั้งอกตั้งใจมากขึ้น ก็แก้ปัญหาได้ บางครั้งต้องใช้วิธีการเพิ่มเติม เพื่อจะได้ชนะ เพื่อจะพ้นจุดที่เรากำลังสะดุดอยู่ สำหรับผู้ที่รู้สึกว่าความคิดฟุ้งซ่านยังมีมาก การนับลมหายใจ เป็นวิธีการหนึ่ง ที่จะช่วยให้จิตใจอยู่กับลมหายใจได้ง่ายขึ้น วิธีนับเขามีหลายวิธีด้วยกันนับ1 ถึง 10และ10ลงไปถึง1ก็ได้ วิธีที่ถี่กว่านั้น คือนับ ลมหายใจเข้าว่า1ออก1เข้า2ออก2เข้า3ออก3เข้า4ออก4เข้า5ออก5พอถึง5แล้ว ตั้งต้นใหม่ นับ1ถึง10 1ถึง6ตั้งต้นใหม่ นับ1ถึง7ตั้งต้นใหม่1ถึง8ตั้งต้นใหม่1ถึง9ตั้งต้นใหม่1ถึง10ถึง10แล้วเรียกว่าได้1รอบ1รอบคือเราสามารถ มีสติ ตลอดการนับจาก1ถึง5 1ถึง6 1ถึง7 1ถึง8 1ถึง9 1ถึง10โดยไม่เผลอ ถ้าเผลอในระหว่าง ต้องเริ่มใหม่ ตั้งแต่1ถึง5วิธีนี้ ดีตรงที่ว่า เผลอก็เผลอไม่นาน เพราะเราจะจำไม่ได้ว่านับไปถึงไหน แล้วอานิสงส์ ผลดีข้อที่2ก็คือ เมื่อเรามีสติได้1รอบเราจะมีความรู้สึกว่าได้ชนะได้ประสบความสำเร็จ จากนั้นก็พยายามเพิ่มเป็น2เป็น3เป็น4รอบ เราจะเห็นความก้าวหน้าของตัวเอง ซึ่งทำให้มีกำลังใจ ว่าการภาวนาไม่เหลือวิสัย เมื่อมีสติ กับลมหายใจ ได้3 รอบ4 รอบได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องนับ อีกแล้ว มาอยู่กับ ตัวลมหายใจ อีกวิธีหนึ่งก็คือลมหายใจเข้า นึกคำว่าเข้า ลมหายใจออกนึกคำว่าออก เป็นการกำกับสติให้อยู่กับลมหายใจ ได้เหมือนกัน อีกวิธีหนึ่งก็ใช้คำว่าพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ การนับลมหายใจ การใช้คำว่าเข้า คำว่าออกและคำว่าพุทโธ ล้วนแต่ ต้องการให้ จิตใจ อยู่กับลมหายใจ อยู่ในปัจจุบัน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ในปัจจุบันกับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก และลมเองก็ไม่ใช่เป้าหมาย ของการภาวนา เป็นสิ่งที่เราหยิบมาใช้เป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว พร้อมที่จะ ได้เกิดประโยชน์ แก่ผู้มุ่งมั่นในการฝึกอบรมจิตใจ สิ่งที่ต้องการ คือต้องการผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้เด่นชัดอยู่ในปัจจุบัน เพราะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ ชัดเจน มั่นคงแน่วแน่อยู่ในปัจจุบัน มีคุณสมบัติพอที่จะ รู้เห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง และผู้ที่รู้เห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงเท่านั้น ที่จะพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารได้ ฉะนั้นให้อยู่ในปัจจุบัน ศึกษาเรียนรู้ เรื่องธรรมชาติของปัจจุบัน อย่าให้ความคิดเรื่องเวลา สอดแทรกเข้ามาในจิตใจ อย่าให้ความเพลิดเพลินความพอใจ กับเรื่อง อดีตเรื่องอนาคต เรื่องทั้งบ้านเรื่องที่ทำงาน เหมือนกับว่าเราตายจากสิ่งเหล่านั้นชั่วคราว